สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพบคุณครูทิพย์อีกแล้วนะคะ คุณครูทิพย์มีความรู้เกี่ยวกับการอ่านพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูก เด็กๆพร้อมไหมคะ เด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย ฝึกอ่านพยัญชนะไทย กอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ ฉอฉิ่งอ่านว่าฉอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ชอเชออ่านว่าชอ ยอหญิงอ่านว่ายอ ดอชฎาอ่านว่าดอ ตอปะตักอ่านว่าตอ ถอฐานอ่านว่าถอ ทอนางบุญโทอ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ นอเณรอ่านว่านอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ ธอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลาอ่านว่าปอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ ฝอฝาอ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่ารอ วอแหวนอ่านว่าวอ สอศาลาอ่านว่าสอ สอฤๅษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ รอจุฬาอ่านว่ารอ ออ่างอ่านว่าอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ การอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกก็จบลงแล้วนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกอ่านฝึกเขียน ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย